สวัสดีครับ PepperMoji Variety ครับ วันนี้เรามาแนะนำเทคนิคลับนะในการสมัคร สินเชื่อเงินด่วนของธนาคารกสิกรไทยผ่านแอป K Plus นะครับ ก็หลายคนสงสัยว่า เอ้ย ก็สมัครธรรมดาก็ได้นี่ สมัครธรรมดาก็ผ่าน บางคนก็ผ่านครับ บางคนก็ไม่ผ่าน เพราะว่าส่วนมากจะไม่ผ่านเกณฑ์ของธนาคารเบื้องต้นเนาะ เพราะว่า เอ ไอ มันจับตกสกอร์ บางคนกรอกตรงเกินไปก็ตกสกอร์นะครับ ไม่ใช่ว่าผ่านทุกคนนะครับ เรามาลองดูกัน เทคนิคนี้ทำให้ผ่านสูงขึ้นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ขั้นตอนแรกฮะ ให้เราเปิด K Plus ของเรานะครับ แล้วก็เข้ามาที่หน้าบัญชีหลักของเรา โดยที่ว่าสังเกตไหมข้างล่างจะมีปุ่มคำว่าสินเชื่อ กดเข้าไปที่ปุ่มสินเชื่อครับ พอหน้าถัดมาก็จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพิ่มขึ้นมาอย่างมากมาย ในคลิปนี้ผมจะแนะนำสินเชื่อเงินด่วนก่อนนะครับ ส่วนในคลิปต่อๆไปก็จะแนะนำบัตรเครดิตกับบัตรเงินด่วนในโอกาสต่อไปครับ เมื่อกี้เราเริ่มที่เมนูสินเชื่อเงินด่วนก่อนเนาะ พอเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ โดยที่ผมขออนุญาตเกริ่นก่อนนะ พอเข้ามาแล้วสินเชื่อเงินด่วนกสิกรไทย มันก็เหมือนเปรียบเงินก้อนพร้อมใช้นี่แหละ ถ้าอนุมัติก็จะโอนเข้าบัญชีเรา หมายถึงบัญชีกสิกรไทยของลูกค้าเองนี่แหละ ไวมากเนาะ แม้ดอกเบี้ยจะเป็นแบบธนาคารทั่วไปก็ตาม แต่ว่าข้อดีอีกตัวของตัวนี้ก็คือ ถ้าวันใดก็ตามที่เรามีเงินโปะต้น โปะปิดนั่นแหละ มันจะลดต้นลดดอก เป็นลดต้นลดดอกเรท ไม่ใช่เป็นดอกเบี้ย fixed rate เหมือนพวก เอ่อ ดอกเบี้ยรถยนต์ หรือดอกเบี้ยของพวกรถมอเตอร์ไซค์เนาะ พอมาถึงตรงนี้แล้ว อ่า เรากดที่สนใจสมัครได้เลยครับ ต่อไปก็จะเข้ามาสู่หน้าข้อมูลเบื้องต้นเนาะ อย่างแรกเลยข้อมูลอาชีพ เราก็กรอกไป ส่วนมากจะเป็นพนักงานบริษัท หรือไม่ก็กิจการส่วนตัว เราก็เลือกอยู่สองข้อนี้แหละ แล้วก็ข้อต่อไปรายได้ พนักงานประจำให้ใส่ตัวเลขรายได้ก่อนหักค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่ถูกหักจนเหลือสุทธินะ สมมุติ สามหมื่น โดนหักนู่นนี่นั่นเหลือ สองหมื่นห้าพัน ให้ใส่ที่ฐานเงินเดือน สามหมื่น ไปเลย ส่วนเจ้าของกิจการต่างๆ ให้ใส่ประมาณการยอดขายก็คือรายได้นี่แหละย้อนหลัง หก เดือนแบบเฉลี่ยนะครับ หลายหมื่นกี่แสนก็ใส่เข้าไป ส่วนถัดไปก็จะเป็นเรื่องของอายุงาน ก็ใส่ทั้งช่องปีและเดือนให้ครบนะครับ ก็ถ้าเดือนไม่มีก็ให้ใส่ศูนย์ สมมุติ สอง ปีก็ สอง ปี ศูนย์ เดือนเป็นต้น ส่วนแหล่งที่มาของรายได้แน่นอนก็ประเทศไทยครับผม สไลด์เมื่อกี้ตอนเลือกอาชีพ พอเรากดด้านขวาไปมันจะมีช่องให้เลือกเนาะจะมีรับราชการแล้วก็อะไรต่างๆ ที่บอกว่า ผมแนะนำพนักงานประจำก็กรอกพนักงานประจำง่ายๆ ส่วนกิจการส่วนตัวก็บอกกิจการส่วนตัวเจ้าของกิจการง่ายๆ ยังอยู่ในหน้าเมื่อกี้อยู่นะครับ เมื่อเรากรอกครบถ้วนแล้วเนี่ย ด้านขวาล่างก็จะขึ้นปุ่มสีเขียวให้กดต่อไปได้ครับ ตอนนี้เราก็กดต่อไปได้เลยครับ พอถัดมาหน้าต่อไป เป็นหน้าที่ระบบจะคำนวณเบื้องต้นนะครับว่าผลอนุมัติมันจะออกมาประมาณเท่าไหร่ นะตัวเลขมันก็สัมพันธ์กับรายได้ที่เมื่อกี้เรากรอกด้วยแหละครับ เป็นการประมาณการว่าถ้าอนุมัติแล้วจะได้วงเงินประมาณเท่านี้ เดทดอกเบี้ยประมาณเท่านี้ โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปกดแก้ไขอะไรมันนะ เพราะในตอนสุดท้ายระบบอาจจะปรับ ยอดวงเงินอนุมัติลงเองนะครับ เพราะว่ามันจะต้องรีเช็คอีกทีว่ารายได้ ของเราจริงอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้ให้กดขวาล่างคำว่าต่อไปข้ามไปได้เลยครับ ต่อมาเป็นหน้าข้อมูลส่วนตัว ก็มีข้อมูลตามบัตรประชาชนของเรานี่แหละ ที่อยู่ตามบัตร ช่องใส่อีเมล แล้วก็จิปาถะต่างๆ วนกลับมาข้อมูลตามบัตรกับที่อยู่ตามบัตร ส่วนมากตอนเราเปิดบัญชีกสิกรไทยที่สาขาต่างๆเนี่ย ก็ถูกเขาถามกรอกอยู่แล้วเนาะ ก็แต่ถ้าใคร ยังไม่มีหรือว่ามีเราไม่ตรงก็กดขวามือที่ปุ่มลูกปุ่มดินสอแก้ไขไป ส่วนในช่องอีเมลฮะหลายๆท่านอาจจะมีแล้วหรือยังไม่มี ถ้ายังไม่มีจะเห็นว่ามันขึ้นคำสีแดงว่าจำเป็นต้องกรอกนะ ก็ขวามือเป็นรูปดินสอแล้วก็กรอกอีเมลของเราเข้าไป กรอกเสร็จระบบ ธนาคารก็จะส่ง รหัส ไปทางเมลที่เรากรอกไว้ เราก็ต้องสลับหน้าจอ ไม่ต้องออกจากแอปนี้นะ กดสลับหน้าจอไปที่อีเมลของเราอ่าพอเราเห็นเมลแล้วเราก็เข้าไปดู จะเห็นรหัสโค้ดเนี่ยแหละ เราก็ Copy โค้ดนั้นกลับมาใส่ที่หน้าที่แอปนี้นะครับ ดังสไลด์ต่อไปครับ ก็หน้าเมื่อกี้ดูดีๆนะครับ อย่าไปกรอกอีเมลผิด เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะส่งอีเมลไปผิดที่เคยมีลูกค้าหลายคน เขาว่า เอ๊ะทำไมไม่ได้รับเมลสักทีอ๋อทวนไปทวนมาส่งอีเมลผิดก็มีเนาะ ที่เขาทำอย่างนี้ก็คงเป็นการ verify recheck แหละว่าใช้อีเมล ของเราเองที่ถูกต้องหรือเปล่า พอได้รหัสแล้วเอารหัสกลับมาใส่ที่ช่องนี้นะครับ แล้วก็ขวามือล่างก็จะเห็นสีเขียวละ ให้กดต่อไปได้ เรากดต่อไปได้เลยครับ พอเสร็จไปในส่วนของอีเมลมันก็จะกลับมาที่หน้าเดิม เพราะว่ามันยังไม่เสร็จสมบูรณ์ทั้งหน้า อันนี้เริ่มสำคัญละนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนระบุตามนี้เลยนะครับ ตามในสไลด์ต่อไปครับ หน้าเดิมเรานี่แหละ อ่า มาเริ่มที่บรรทัดแรกที่อยู่อาศัยให้เลือกบ้านของตนเองนะครับ ส่วนถัดมาสถานภาพยังไงก็ตามให้ลงว่าโสดนะ เลือกโสด ถัดมาอีกวุฒิการศึกษาให้เลือกวุฒิปริญญาตรีเลย ถ้าเราต่ำกว่าปริญญาตรีให้เลือกปริญญาตรี หรือถ้าใครสูงกว่าปริญญาตรีอ่าเลือกตามจริงได้เลย ปริญญาโทปริญญาเอกก็ว่ากันไป ถัดมาเขาจะถามเรื่องสินเชื่อสถาบันอื่นมีอะไรไหม เราใส่เลขศูนย์ครับ หมายถึงไม่มีครับ เพราะถ้าบางคนไปใส่ตามความเป็นจริงปั๊บอ่ามี สามถึงสี่ สถาบันอย่างนี้ เนี่ย เดี๋ยวระบบไปเอาภาระมาคำนวณปั๊บ กลายเป็นทำให้หลายๆคนไม่ผ่านเกณฑ์เบื้องต้นไง ตรงนี้นี่ไง เห็นไหมครับ พอกรอกครบแล้ว ด้านขวามือล่างก็จะเป็นสีเขียวแล้ว คำว่าต่อไป ให้เรากดที่ต่อไปได้เลยครับ อ่า มันก็จะมาที่นี่ หน้าตาที่เรากรอกไปตะกี้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ กดสีเขียวขวาล่างต่อไปอีกรอบนึงครับผม ต่อไปครับ บางคนที่ยังไม่เคยยืนยันหน้าตา ก็มันจะมาหน้านี้ ซึ่งเดี๋ยวนี้เกือบทุก ธนาคารเนี่ยมันก็จะมีระบบนี้เนาะ เอ่อ บางคนก็ยืนยันตัวตนด้วยหน้าตาไปแล้ว เขาเรียกว่า เอ็น ดี ไอ ดี เนาะ บางคนยังไม่ยืนยัน ก็สามารถยืนยันที่ K Plus นี่ได้เลยนะ มันก็จะขึ้นมาเองถ้ายังไม่ยืนยัน ง่ายๆครับ จุกจิกนิดนึงแต่ไม่ยากนะ กดที่ดำเนินการต่อได้เลยครับ ก็จะขึ้นมาหน้านี้ให้ลงทะเบียนบริการ เอ็น ดี ไอ ดี อ่า กดขวาล่างที่ปุ่มคำว่ายอมรับครับผม ก็ยังอยู่ในส่วนของพิสูจน์และยืนยันตัวตน อ่า กดที่คำว่ายินยอมครับผม ต่อไปก็จะมาถึงหน้านี้ ในส่วนของหมายเหตุก็หมายถึงว่าเดี๋ยวเราต้องสแกนใบหน้า เราไม่ควรอยู่ในที่มันมืดจนเกินไป ควรมีความสว่างระดับหนึ่ง ก็จะดีมากเลย มันจะผ่านง่ายเลยนะครับ ผมว่าตรงนี้หลายคนคงเคยสแกนใบหน้าแหละเพื่อยืนยันตัวตนเนี่ย ไม่ว่าจะที่ไหนที่ไหนก็ตาม เดี๋ยวนี้ทำธุรกรรมส่วนมากจะต้องผ่านขั้นตอนนี้ทั้งหมดเลยครับ ใน part นี้ผมไม่ได้ถ่ายทำไว้นะ แต่ว่า เอ่อพอกดตกลงแล้ว มันก็จะให้เราสแกนใบหน้าเนอะ ให้เอาหน้าเราเนี่ยอยู่ในกรอบรูปใบหน้าของจอโทรศัพท์เรานะครับ ก็ค่อยๆซูมเข้าซูมออกนะครับ ช้าๆไม่ต้องรีบนะครับ อยู่ในที่มีแสงสว่างเข้าไว้ทีเดียวผ่านครับ พอสีเขียวก็เสร็จสมบูรณ์ผ่านขั้นตอนนี้ครับ ถัดมามันก็จะให้เรามาสมัครสินเชื่อต่อ เราก็กดคำว่าสมัครสินเชื่อต่อสีเขียวครับ ถัดมาก็อยู่ในส่วนของการเปิดเผยข้อมูลผ่านระบบอินเทอร์เน็ตครับ กดที่คำว่ายินยอมเลยครับผม ก็ยังอยู่ใน part เดิมครับ เลื่อนลงมาข้างล่าง ติ๊กว่าข้าพเจ้าได้อ่านข้อความข้างต้นแล้ว แล้วก็ติ๊กปุ่มคำว่ายินยอมอีกครั้งครับ บางคนก็จะมาที่หน้านี้นะครับ ก็เป็นการเพิ่มเติมข้อมูลส่วนตัวนะครับ ที่ระบบมันจะให้เพิ่มเติม มาถึงหน้านี้ครับ หน้านี้สำคัญครับ ก็ให้ตรวจสอบนะครับ ที่อยู่ที่ติดต่อได้สถานที่ทำงาน ที่มาของรายได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเอาวนกลับไปข้างบนก่อนนะครับ ก็ที่อยู่ที่ติดต่อได้นะครับ ว่าถ้าเราเลือกเหมือนตามบัตรก็โอเคง่ายไป หรืออยากมีแก้ไขบางคนอยากแก้ไขก็กดที่ด้านขวามือรูปดินสอนะครับ แล้วพิมพ์แก้ไข ถัดมาแล้วก็สถานที่ทำงานครับ ถ้าอัปเดตแล้วไม่ขึ้นตัวแดงอะไรเตือน ก็เรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องแก้ไขก็ได้นะครับ ลงมาที่มาของรายได้ก็พนักงานประจำหรือว่ากิจการส่วนตัวก็จะไปเลือกใน Choice อีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้างล่างครับจะเห็นเป็นเลขบัญชีนะฮะ Account ก็เป็นบัญชีกสิกรไทยที่เราผูกกับ K Plus นี่แหละ เดี๋ยววงเงินอนุมัติเขาก็จะโอนเข้าบัญชีนี้ครับ ถัดมาข้างล่างอีกครับ ก็เป็นในส่วนของรหัสผู้แนะนำครับ รหัสผู้แนะนำครับ ผมก็จะใส่เลขหกหลักตามนี้ครับ เป็นตัวเลขสีเขียวหกหลักที่ผมพิมพ์ไว้ในสไลด์นะครับ ถ้ากรอกครบทุกอย่างแล้วครับ ขวาล่างอ่ะคำว่าต่อไปมันจะเป็นสีเขียว แต่ถ้ามันยังไม่เป็นสีเขียว ให้สันนิษฐานเลยว่าในหน้านี้ต้องมีอะไรที่ยังกรอกไม่ครบ ให้สังเกตเลยตรงจุดที่จะเป็นบรรทัดหรือคำประโยคที่มันเป็นสีแดงครับ ให้เราไปแก้ไขตรงนั้นเพิ่ม ข้อมูลจุดนั้นน่าจะยังไม่สมบูรณ์ให้กรอกเพิ่มครับ อย่างเช่นที่เพิ่งเจอมาก็เขาให้แก้ไขในส่วนของบริษัท มันมีขึ้นแต่มันไม่ครบถ้วนครับ มันอาจจะขาดหมู่ที่ซอยหรือถนนไป มันอาจจะมีแค่ชื่อบริษัทเลขที่แล้วโดดไปแขวงเขตเลย แล้วก็กดปุ่มดินสอไปเพิ่มเติมนะครับ ส่วนชื่อบริษัทถ้าไม่ตรงนะ เราก็ไปพิมพ์ใหม่ กดแก้ไขพิมพ์ใหม่ โดยที่ไม่ต้องพิมพ์คำว่าบริษัทเพื่อให้ซ้ำอะไรอีกแล้ว เราพิมพ์ชื่อบริษัทเราไปได้เลย ถ้าทุกอย่างครบถ้วนครับ ขวาล่างคำว่าต่อไปมันจะกลายเป็นสีเขียวให้เราสามารถกดไปต่อได้ แต่ถ้ายังไม่เป็นสีเขียวซึ่งไปหน้าถัดไปไม่ได้ ก็ต้องกลับมาดูอีกว่า เอ๊ะ มันติดตรงไหนที่มันยังขึ้นตัวแดงส่วนไหน ให้เราไปเพิ่มเติมต้องมีอะไรที่ไม่สมบูรณ์สักอย่างครับ ตรงนี้ครบถ้วนแล้วกดคำว่าต่อไปได้เลยครับ ครับ กดมาแล้วมันก็จะมาอยู่หน้านี้อีกครั้งหนึ่งก็ให้เราทวนอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าถ้าบรรทัดไหนขึ้นตัวแดงแสดงว่ากรอกไม่ครบ อ่า เรากรอกครบแล้วเรากดคำว่าต่อไปอีกครั้งหนึ่งได้เลยครับ พอมาหน้าถัดไปก็จะเป็นหน้านี้ที่เรารอคอยแล้วนี่แหละครับ เป็นหน้าสินเชื่อที่อนุมัตินะครับ เป็นจำนวนวงเงินที่อนุมัติ แล้วก็รายละเอียดต่างๆ ดอกเบี้ยยอดผ่อนผ่อนกี่เดือนเดือนละเท่าไหร่อะไรพวกนี้ครับ เราก็โอเคเราก็กดต่อไปได้เลยครับ สำหรับบางคนนะครับ หน้าต่อไปอาจจะถูกเรียกขอเอกสารเพิ่มเติม แต่ก็ไม่ใหญ่ครับ อาจจะจุกจิกนิดนึง จะเป็นเอกสารพวกรายได้นี่แหละ จะเห็นได้ว่าเนื้อความจะเห็นเขียนว่าเอกสารสำหรับการสมัครนะครับ ก็พวกเอกสารรายได้ ไม่สลิปเงินเดือน หก เดือนก็คือถ่าย หกใบเก็บไว้ในมือถือเนาะ ไม่มีสลิปหรือสลิปไม่ครบก็ใช้เป็นหนังสือรับรองเงินเดือนหนึ่งใบนะครับ อายุการออกใบเนี่ยไม่เกินหนึ่งเดือนนะ ถ่ายไว้ในมือถือเก็บไว้ปุ๊บ แล้วก็ statement บัญชีที่เงินเดือนเข้านะฮะหกเดือนย้อนหลังเราก็เตรียมไว้แล้วก็ถ่ายเป็นช็อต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 เก็บไว้ในมือถือนะครับ เพื่อเอาไปแนบตอนหลัง ตอนนี้ก็ณวันนี้ถ้ายังไม่พร้อมไม่เป็นไรเลย ง่ายๆครับ เรากดตรงว่าส่งเอกสารภายหลัง หน้าถัดไปมันก็จะถามว่าเราจะรับสินเชื่อตัวนี้ไหม เราก็กดตกลงขวามือไปครับผม หน้าต่อไปถ้าท่านที่ต้องส่งเอกสารเพิ่มเติม มันจะแจ้งว่าท่านมีเวลา ห้า วันนะครับ ให้อัพเอกสาร อัพผ่านเอ่อ K Plus นี่แหละ จากที่ผมบอกว่าให้ถ่ายเก็บเก็บเก็บไว้ในม้วนฟิล์มในโทรศัพท์ ในแกลเลอรี่ในโทรศัพท์ เราก็จะมาแนบรูปเพิ่มเข้าไปครับ สำหรับคนที่เดินบัญชีกสิกรอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนหรือกิจการเนี่ยส่วนมากคงไม่ถูกเรียกเอกสารเพิ่มเติม และคงจะผ่านไปตั้งแต่ขั้นตอนที่แล้วโน่นแล้วนะครับ ป่านนี้ก็คงเงินจะเข้าบัญชีไปแล้ว ส่วนคนที่ต้องเอ่อยืนยันเอกสารเพิ่มเติมผ่าน K Plus นะครับ วันนี้เรากลับมาที่ K Plus อีกรอบหนึ่ง แล้วก็นำเอกสารรายได้ที่ผมว่าไปเมื่อกี้แหละ ที่บอกให้เก็บไว้ในโทรศัพท์เป็นไฟล์รูปภาพนี่แหละ มันรับเฉพาะไฟล์ JPEG เนาะ พี ดี เอฟ เขาไม่รับ เราก็มาแนบใส่ในช่องต่างๆ แล้วก็ attach file นี่แหละครับ แนบในช่องต่างๆ ปุ๊บทีละรูปทีละรูปทีละรูป เสร็จแล้วเราก็กดคำว่าต่อไป อ่าวิธีแนบผมทำตัวอย่างให้ดูพอแนบแล้วมันก็อยู่ในหน้าตาประมาณนี้นะครับ ตรวจทานครับ ถ้าเราแนบครบถ้วนหมดแล้ว เราก็กดปุ่มขวาล่างต่อไปได้เลยครับ พอได้รับการอนุมัติแล้วใช่ไหมครับ เงินก็จะเข้าที่บัญชีกสิกรไทยของเราเลย โดยที่พอเข้าแล้วเนี่ย เราจะได้รับ เอส เอ็ม เอส ครับ ตัวอย่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าภารกิจวันนี้เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับ ท่านไหนที่ ติดตรงไหนทำตามแล้วติดตรงไหนยังไง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ แล้วก็ผมจะเข้ามาตอบนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาครับผม ก็ก่อนจะจบเนี่ยขอฝากร้านหน่อยนะครับ Moji One Two Shop นะครับ หาได้ในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะ Shopee Lazada นะครับ คอนเซปต์ของร้านนี้ก็จะเป็นสินค้าทั้งมือหนึ่งมือสองนะฮะจีปาถานะฮะเปรียบเสมือนคุณมาเดินที่ ช้อปปิ้งที่จตุจักรย่อยๆ นี่มีทั้งหนังสือนะครับ มือหนึ่งมือสองเอ่อสินค้าแฟชั่นต่างๆ เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอะไรต่างๆ แล้วก็ พวกขนมนำเข้าฮะเกาหลีญี่ปุ่นนะครับ ก็อีกทีนึงนะที่ Shopee ที่ Lazada หรือเพจ Facebook นะครับ ก็ลองไปติดตามกันได้ Moji One Two Shop นะครับ ขอบคุณครับสำหรับการฝากร้าน ใน part นี้ครับ part สุดท้ายกระทาชายนายเปปเปอร์นะครับกับโมจิของเรา Variety ของเรานี่นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามกันมานะครับ เทคนิคนี้อยากให้เป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ เทคนิคลับนี้ อย่าลืมกดติดตามนะฮะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ เทคนิคลับ การสมัครบัตรเครดิต และบัตรกดเงินสดนะครับกสิกรไทยผ่าน K Plus เหมือนกัน ต่างกันนิดเดียวกับคีย์เวิร์ดเจอกันครับ